คืออย่างนี้คือพี่ว่าพี่อาจจะเป็นคนเดียวเลย ที่นอกเหนือจากตำรวจนะ
อา
เป็นคนเดียวเลยนอกจากตำรวจเนี่ยที่ได้คุยแทบจะครบทุกคน
ใช่
อืม
อืม
ถูกไหมฮะ
อืม
ทุกภาคส่วน
ทุกภาคส่วนคือเพราะว่าพี่คุยกับคนที่อยู่บนเรือ
ค่ะ
อา
พี่คุยกับกู้ภัยพี่คุยกับ
ทนาย
คนที่แบบพี่เปิ้ลนาคอนพี่คุยกับแม่
คุณแม่
อะฮะ
พี่คุยกับทนายพี่คุยกับนิติเวชพี่คุยกับนักอาชญาวิทยา
อะฮะ
พี่คุยกับตำรวจพี่คุยหมดเลยไง
ครบอะ
คุยกับทางกระทรวงยุติธรรมพี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อือฮึ
เพราะว่าทางพี่เองก็ พอทนายเดชาประสานที่มาว่าอยากจะมีการตรวจ
อืม
แตงโมครั้งรอบที่สองพี่ก็ประสานไปกับทางกระทรวงยุติธรรมให้
ครับ
เพื่อที่จะให้แบบมีการประสานกันแล้วก็มีการส่งตรวจอะไรเงี้ยเพราะพี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีในการตรวจครั้งที่สองเนี่ยนะ
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวพอถามประเด็นเรื่องการตรวจครั้งที่2ก่อนเขาบอกว่าครั้งแรกน่ะมันตรวจไปแล้วแล้วก็มีข้อมูลอะไรต่างๆค่อนข้างชัดแต่ครั้งที่2เนี่ยมันเป็นการตรวจเหมือนเดิมไหมหรือยังไงพี่หนุ่ม
คือตรวจเหมือนเดิมหรือเปล่าอันนี้พี่ไม่รู้แต่พี่เชื่อว่าน่าจะเป็นการตรวจแบบเทียบเคียง
อา
ถามว่าเพราะอะไรในมุมพี่มองว่าดีคือดีสำหรับทุกฝ่าย
อืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
คือหนึ่งเนี่ย ไขข้อข้องใจของครอบครัว
อือฮึ
เพราะแม่บอกแม่ติดใจอันนี้
ครับ
อืม
ดีถูกไหมฮะสองไขข้อข้องใจกับทางสังคมเพราะสังคมเองก็รู้สึกว่ามันมีเรื่องอะไรที่มันแอบแฝงหรือเปล่า
อืม
อะฮะ
มันมีประเด็นอะไรมากกว่านั้นไหมอ่ะโอเคอย่างฟันหักเนี่ยดูดีๆพี่ไทยบอกฟันหักแล้วทำไมฟันถึงมี
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมีคนเอามาใส่หรือเปล่า
อือฮึ
อืม
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการตรวจครั้งที่สองมันเช็คได้หมด
อา
มีการตรวจได้ว่าที่ตา หลุดออกมาหรือขออภัยนะฮะคือตาที่แบบตาผิดรูป
อืม
นะฮะหรือแม้กระทั่ง
บนศีรษะ
บนศีรษะที่ถูกตี
อืม
อะฮะ
นะฮะบาดแผลว่าตอนแรกบอกว่าลึกถึงกระดูกแต่จริงๆแล้วไม่ลึกถึงกระดูกอะไรเงี้ยต่างๆนานาเนี่ยหรือว่า
มีรอยที่คอบ้าง อะฮะ อือฮึ
อืม
แม้กระทั่งผิวหนังใช่ไหมฮะที่ตอนแรกเนี่ย
ครับ
ขอโทษที่มันมีภาพที่ปล่อยออกมาในมุมที่ไม่ดีนะ
อืมอืม
ครับ
แล้วเราก็จะเห็นแบบผิวที่แบบอาจจะเหมือนกับช้ำเลือดช้ำหนอง
อืม
คือทางนิติเวชเขาบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาแรกที่ยังไม่ได้มีการทำความสะอาดเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการลอกหนัง
อือฮึ อะฮะ
อืม
คือลอกหนังเพื่ออะไรเพื่อว่าให้ผิวที่เหมือนกับช้ำเลือดช้ำหนองเนี่ยหลุดออกไปเพื่อ
ครับ
ก็คือลอกหนังชั้นบนออก
จะดูข้างในว่ามีร่องรอยของการถูกตีและกดทับหรือเปล่า
อะฮะ
เพราะฉะนั้นจะต้องมีรอยช้ำอยู่ข้างใน
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการตรวจรอบที่2เนี่ยพี่เชื่อว่ามันจะเป็นการเทียบเคียงแล้วก็ คลายข้อกังขาให้กับสังคม
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่2เลยไหมฮะคือ 1ครอบครัว2ครอบสังคม
เออ
อะฮะ
อืม
3ตำรวจเองเนี่ยก็จะได้หมดข้อกังขา
อา
เพราะหลายคนก็มองว่าเอ๊ะตกลงคือยังไงเอ๊ะตำรวจ ทำคดีช้าไหมช่วยจริงหรือเปล่าเอ๊ะมีประเด็นอะไรที่มันแบบหลายคนบอกว่าเอาเงินไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยเนี่ยพอมีการตรวจครั้งที่2จากกระทรวงยุติธรรมออกมาหรือว่าทางนิติวิทยาศาสตร์ออกมาเนี่ย
เออ
ผมว่าพอเทียบเคียงออกมาแล้วถ้าเกิดว่ามันตรงกันทุกประเด็น
อา
อืม
ค่ะ
ผมว่าสังคมคลายข้อข้องใจกับตำรวจทันที
อาถูกต้อง
อืม
ถูกไหมฮะ
อืม
และเป็นประโยชน์กับตำรวจด้วย
ถูกต้องเป็นประโยชน์กับตำรวจด้วยแล้วอีกประเด็นหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีมากก็คือ สุดท้ายแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่า การตายปริศนาอันนี้ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่มันนอกเหนือหรือ ในนิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจเองเขาอาจ จะยังไม่เจอแล้วมาเจอตรงนี้มัน
อะฮะ
ค่ะ
จะได้มีผลต่อเนื่องออกไปได้อีก
อืม
อืม
อาจจะมีการขยายผลหรืออาจจะไปดูว่าสามารถที่จะไป
อะฮะ
เพิ่มคดีหรืออะไรอีกได้หรือเปล่า
อืม
อะฮะ
แต่ถ้าเกิดสุดท้ายมันไม่มี
อืม
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันก็ต้องว่าไปตามข้อมูลหรือมูลเหตุที่มันเกิดขึ้น
โอเคครับผมถ้า2 ครั้งมันตรงกันก็ต้องว่าไปตามนั้น
อืม อืม
อะฮะ
ถามจริงๆแต่คลิปเนี่ยเราเห็นเลยสารพัดคลิปแล้ว
อืม
คลิปไหนที่คุณเชื่อมากที่สุดว่าคลิปนั้นแหละเป็นช่วงที่แตงโมตกเรือ
ใกล้เคียงที่สุด
ตอบไม่ได้จริงๆมดดำ
แต่เขาบอกมันมีคลิปจริงๆที่ตอนนี้มีแต่
คือตอบไม่ได้
เขาบอกตำรวจมีคลิป
ตำรวจรู้
คือตอนนี้เท่าที่พี่ทำข่าวเนี่ยก็จะมีอยู่คลิปหนึ่ง
นั้นแล้ว
อืม
ซึ่งคลิปนี้ตำรวจได้ไปแล้ว
ฮะ
คือคลิปนี้เขาบอกว่ามันเป็นคลิปสำคัญมากคือมันจะเห็นคนหนึ่งเนี่ยที่ยืนอยู่หลังเรือ
แต่พวกเรายังไม่เห็นใช่ไหมพี่
เรายังไม่เห็นยังไม่มีใครได้ไป
ข่าวอะไรก็ยังไม่ได้เอามาออกเลย
ก็จะเป็นคลิปที่เขาบอกว่าเหมือนแบบมีคนเนี่ยอยู่ข้างหลังเรือแล้วยืนแล้วก็นั่ง
อะฮะ
แล้วก็ยืนหลังจากนั้นหายไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยที่พื้นน้ำเนี่ยมันเหมือนกับมีอะไรตรงไปแล้วเป็นแตกเป็นวงกว้างออกไป
มีรอยกระเพื่อม
มันก็มีอะไรตก
เพราะฉะนั้นตอนนี้แต่ว่าเท่าที่พี่ทราบมาเนี่ยเขาบอกว่ายังมีความจำเป็นต้องส่งให้กับบริษัท บางบริษัท2แห่ง
อะฮะ
ในการที่ไปตรวจสอบแล้วก็เหมือนกับ ทำเรื่องของข้อมูลของภาพ
ค่ะ
อืม
ว่าออกมาแล้วจะมีความชัดเจนมากขึ้นแค่ไหน
อาจจะทำให้ภาพสว่างขึ้นชัดขึ้น
ชัดขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยคือต้องเข้าไปสู่กระบวนการในการปรับอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ อืม
ถึงจะได้เห็นแต่อันนี้ตำรวจมีแล้ว
ใช่ตำรวจมีแล้ว
แล้วตำรวจเขาจะรู้ไหมว่า5คนบนเรือเนี่ยมีการพูดจริงหรือพูดโกหกหรือยังไง
ค
จากที่พี่หนุ่มสัมภาษณ์มา
ื อเรื่องนี้ตอบไม่ได้เหมือนกันเพราะสุดท้ายพี่เชื่อว่า น่าจะเป็น สิ่งที่ตำรวจเองเนี่ยต้องทำการบ้านด้วยเหมือนกันเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
ฮะ
คือไปกัน6 ตายไป1คนตายพูดไม่ได้
อืม ใช่
อืม
5คนเท่านั้นที่จะรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นบนเรือ
ครับ
5คนนี้มีคนเดียวที่เห็นว่าแตงโมไปนั่งฉี่ก็คือแซน
อือฮึ อา
4คนไม่ได้เห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ที่แซนเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นคืออย่างที่คุณโบทีเคบอกว่า4คนเนี้ย ทำไมถึงฟังแซน
อืม
อืม
ว่าไปนั่งฉี่คือนั่งฉี่จริงๆเพราะทุกคนก็ไม่ได้เห็น
อะฮะ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ที่ต้องแกะมากที่สุดก็คือแซนว่าข้อเท็จจริงอยู่ตรงนั้นถ้าเป็นอุบัติเหตุนะ ต้องอยู่ตรงนั้นแต่ไอ้มูลเหตุอื่นๆอันเนี้ย
อืม
ในมุมของการ ฆาตกรรมบนเรือหรือมีการวางแผนหรือว่า
จะมีไหม
ไอ้ตรงเนี้ยเท่าที่ผมทำข่าวหรือตามมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ผมว่า เรื่องของหยดเลือดถ้าเกิดว่ามีการทำร้ายร่างกายหยดเลือดเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะมีหยดอยู่ในเรือ
อือฮึ อา
ถ้าทำนะ
อะฮะ
ถ้าทำและผมก็เชื่อว่าทางพิสูจน์หลักฐาน น่าจะมีการเจอถ้าเกิดว่ามีนะ
ถ้ามีเลือดจริงๆ
ถ้ามีเลือดจริงๆเพราะว่า เลือดแค่หยดเล็กๆหยดหนึ่งเนี่ย
อะฮะ
ผมเชื่อว่าตำรวจเจอ
อะฮะเขาจะบอกว่ามีสารบางอย่างที่สามารถที่จะทำให้
แล้วมันมีอีกประเด็นหนึ่ง ใช่
ดูว่ามีเลือดอยู่ตรงนี้จริงๆ
มันจะมีสารมันมีอีกประเด็นหนึ่งที่คนชาวเน็ตพูดกันเยอะมากเรื่องของการสับเปลี่ยนเรือพี่หนุ่มว่าจริงไหมมีไหมมีโอกาสที่จะทำอย่างนั้นได้ไหม
โอ้โหอันนี้บอกตรงว่าอันนี้ผมตอบไม่ได้
อันนี้เราก็พูดยาก
โอ
พูดยากเพราะว่า
้
ยาก
มันก็จะมีคลิปออกมาเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ย
อะฮะ
อันนี้ผมเชื่อว่ารอตำรวจเขาแถลงเองดีกว่า
ถูก
ครับผม
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
อืม
ข่าวลือมันมีมาเยอะคือ fake news เนี่ยมันเยอะมาก
ใช่ ใช่
อะฮะ
มันเริ่มตั้งแต่สะพานพระราม 8
อืม
ค่ะ
ถูกป่ะฮะที่แบบมีปิดไฟหรือเปิดไฟต่างๆนานา
เปิดไฟเปิดไฟ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยในครั้งนั้นเองเนี่ย ต้องยอมรับว่าตำรวจเองเขาก็ไม่ได้มาออกแถลงเรื่องนี้แต่มันกลายเป็นว่าสื่อในช่องต่างๆเองเนี่ยเป็นคนที่วิ่งไป
ครับ อือฮึ
แล้วไปถามโยธาบ้างไปถามอันนี้บ้างว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรจนกระทั่งได้ความจริงว่าอ๋อเขาเปิดในวันนั้น
ค่ะ
อือฮึ
อะไรแบบเนี้ย
อะฮะ
แล้วก็ไปถามทาง มือตากล้องมืออาชีพว่าการใช้ระบบถ่ายเขาเรียกอะไร AI หรือ night mode ต่างๆ
ถ่ายโหมดกลาง
Night
นานาเนี่ย
คืน
mode อืม
มันสามารถอมแสงแบบนี้ได้ไหม
อะฮะ
คือเขาก็ให้ข้อมูลมาที่มันค่อนข้างจะชัดเจนว่าโอเคมันก็คลายข้อกังขาตรงนั้นไปได้เหมือนกันใน
ค่ะ
ครับผม
วันแรก
อืม
เจอวันวันหนึ่งคุยกันหมดถามจริงๆอะนอนหลับต้องไหม
อา
จริงพี่หนุ่มเสพข่าวเยอะมากอ่ะ
นอนหลับไหมเหรอ
เออพี่หนุ่ม
นอนหลับคืออย่างนี้ พี่บอกได้อย่างนี้ว่า อันนี้ไม่ใช่เรื่องแรกที่พี่ทำคือในทุกๆเรื่องที่พี่ทำอ่ะ
เออ ค่ะ
พี่เป็นคนค่อนข้างคือต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าพี่เองอ่ะ เป็นนักแสดงมาก่อน
ค่ะ
อืม
คือพี่อ่ะ แบบก็แก๊กๆของพี่มาอะไรเงี้ยจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยพี่จับพลัดจับผลู
อืม
คือได้มาทำข่าวเพราะฉะนั้นเนี่ยคือพี่ไม่เคยเรียนสื่อสารมวลชน
อือฮึ
พี่ไม่เคยรู้ว่าการเป็นสื่อเขาทำยังไง
อะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ต้องทำการบ้านมากกว่าคนอื่นๆ
มากกว่าคนมากคนอื่น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะทำอะไรพี่ก็ต้องค่อนข้างจะต้องหาข้อมูล
อะฮะ
ต้องเช็คเช็คแล้วเช็คอีก
อืม
อืม
เพราะถ้าเกิดพี่ทำอะไรออกไปแล้วบางทีแบบพูดไปแบบผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยบางทีพี่ว่ามันก็จะไม่ดีกับสังคมเพราะว่ามันเหมือนกับว่าการมาเป็น
เหมือนกับไม่ได้ศึกษาข้อมูลมา
อืม
ผู้ประกาศหรือเป็นสื่อเนี่ยมันเหมือนกับส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นการชี้นำสังคมแล้ว
อาใช่ครับ
คือคนที่ดูเราอยู่เนี่ยเขาจะฟังเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรับผิดชอบกับเขาด้วย
อือฮึ
มันสำคัญอ่ะ
อะฮะอย่างพี่หนุ่มทำข่าวอย่างงี้พี่หนุ่มตื่นกี่โมง
เพราะฉะ นั้นเนี่ยพี่ก็เลยบอกว่าตัวพี่เองอ่ะพอทำไปเยอะๆๆเนี่ย มันก็มีเรื่องของ ติดไปอยู่ในหัวเหมือนกัน
อ๋อมัน
อืม
บางทีมันก็แบบ
วิ่งแล่นอยู่ในหัว
มันตื่นมาบางทีแบบนอนๆอยู่เงี้ยก็ตื่นแบบตีสองตีสามแล้วก็จะนอนไม่หลับก็จะคิดวนอยู่แต่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาหลับอีกทีประมาณตีห้า
ครับ โอ้โฮ
อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โฮ
แล้วก็ต้องตื่นไปทำงานแล้ว
แล้วก็ตื่นไปทำงานแต่
อืม
แล้ว 6 โมงก่อนทำงานกูก็หลับไงเธอ
ว่าหลังๆก็
เออ
แล้วก็เบอร์แต่กูก็ต้องโดนกูด่านะละถูกแล้ว
เพราะว่าเนี่ย
ไม่แต่ว่า
เห็นพี่หนุ่ม
หลังๆ
เบรก2นี้มา
ก็ดีขึ้นเพราะว่า
บางที Clubhouse เที่ยงคืนตีหนึ่งยังคุยกับเขาอยู่เลยอะ
ยังเจอพี่หนุ่มอยู่
จริงๆอะพี่ไม่ได้จะเข้าไปนะแต่พอดีมัน มีการพูดคุยในมุมของ Clubhouse กันแล้วมันมีคนที่พี่ต้องเข้าไปฟัง
อ่า
คือพี่ไม่ได้เข้าไปแล้วเพื่อไปขึ้นไปคุยนะ
อืม
อืม
แต่พี่อยากไปฟังข้อมูลว่าเขาคุยข้อมูลกันเนี่ยด้วยเรื่องอะไรบ้าง
อืม อาจจะเป็นประโยชน์ในการนำเสนอ
ค่ะ
คือพี่จะได้มาเทียบเคียงกับข้อมูลของพี่ที่พี่ได้มา
ว่าตรง
ค่ะ
ว่าข้อมูลมันตรงกันไหมหรือว่าโอเคตอนนี้เขากำลังพูดถึงในของ
นะ อ๋อ
ในมุม fake news ยังไง
อืม
อืม
แล้วข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยมันเท็จจริงยังไง
มี fake news บ้างไหมอ๋อ
ค่ะ
เราจะได้มาประมวลได้ในการที่เราจะทำงานออกไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าฮะอืม
นอนน้อยอะดูลักษณะ
ข่าวแตงโมทั้งหมดที่ทุกคนก็ตีว่าที่คนมันดูเป็นเหมือนละคร
อืม
ถึงขนาดมีผู้ใหญ่เขาบอกเฮ้ยเมื่อวานคุณโทนี่เขายังบอกไม่อย่าไปพูดถึงแบบว่าคนรอบนลงไม่จริงไม่มีความจริงเลย
อ่าฮะ
มันกลายเป็นละครไปคนมองว่าเป็นฆาตกรรมถ้าตัวกรรชัยเองมองว่าเป็นฆาตกรรมไหม
คือ ก็ตอบไม่ได้
พี่หนุ่มคิดว่ามีเหตุทะเลาะวิวาทบนเรือไหม
แต่ ตอบไม่ได้
อืม
ตอบไม่ได้เพราะอย่างที่พี่บอกไงวันนี้ไม่มีใครรู้หรอก
ไม่มีใครรู้คลิปมัน
ไม่มีใครรู้จริงๆ
เออ
ก็ยังไม่มี
เพราะอะไรเพราะไป6ตายไป1คนตายพูดไม่ได้เหลืออยู่5บน5คนบนเรือนั้น5คนนี้เท่านั้นที่จะรู้
ใช่
อืมฮึ
กล้องวงจรปิดโอ้โหต่อให้แบบโคตรเทพเลยจับไปก็ไม่รู้อยู่ดี
ไม่เห็นอยู่ดี
มันไกลมากนะ
ใช่ไกลมาก
เราไม่รู้อยู่ดีว่าบนเรือเกิดอะไรไม่มีใครรู้เพราะฉะนั้นการที่มานั่งถามซึ่งกันและกันหรือถามทุกๆคนหรือทุกคนที่บอก
อ่า
มันเป็นแค่ข้อสันนิษฐานต้องมีเป็นการวิเคราะห์เป็นการอะไรอย่างเงี้ยแต่ข้อเท็จจริงไม่มีใครรู้มี5คนนั้นเท่านั้น
อืม อืมฮึ
เพราะฉะนั้นตอบไม่ได้
อืม
อย่างที่คุณไปคุยกับกติกเพราะน่าคุณน่าจะเป็นคนที่ได้คุยกับกติกเยอะที่สุด กติกได้บอกอะไรคุณบ้างไหมว่าเหตุการณ์เขาก็พูดเหมือนกับที่เขาให้สัมภาษณ์คุณในรายการเลยเหรอ
เล่าให้ตำรวจมาอ่า
ใช่เขาก็จะคุยอย่างที่เราได้ยินนั่นแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง1 2 3 4อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่มันก็เป็นมุมของเขาไงก็อย่างที่บอกอ่ะคือ ก็มันก็เป็นคำพูดของคนที่อยู่บนเรือ
อ่าฮะ
อืม
ซึ่งข้อเท็จจริง มันเกินหน้าที่ของเราหน้าที่ของเราคือเราก็คือนำเสนอ แล้วสุดท้ายเนี่ยกระบวนการยุติธรรมต้องเป็นคนที่แซะออกมามากกว่าไปแงะออกมามากกว่า
อืม
อืมถึงจะได้ข้อมูล
แต่ตอนพิธีไว้อาลัยแตงโม ล่าสุดเข้าไปคุยอะไรกับคุณแม่ที่คุณแม่เขาบอกว่าให้อภัยพี่หนุ่มแล้ว
อ๋อคืออย่างนี้ตอนนั้นพี่ ทำรายการแล้วก็คุณแม่มาออก
ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับมีประเด็นที่
อ่า
คุณแม่ท่านก็อาจจะหลุดคำพูดบางอันออกมาซึ่งแบบ
ค่ะ
อ่าฮะ
อืม
ทำให้สังคมเองก็ไม่สบายใจนะ
อ่า
ค่ะ
แล้วก็เลยทัวร์ก็ลงท่านแหละ
อืมฮึ
ท่านก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะแบบท่านมารายการแล้วแบบท่านก็แบบเสียหายอ่ะ
อืม
พี่ก็เข้าใจนะพี่ก็เจอออกรายการไหนพี่ก็กราบขอโทษท่านนั่นแหละ
อืม อื ม
วันนั้นก็เลยไปเจอพี่ก็เข้าไปบอกแม่แม่โกรธผมเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืมฮึ
ท่านก็บอกว่าท่านไม่ได้โกรธแต่ท่านน่ะเคือง พี่ก็บอกว่าแม่อย่าเคืองผมเลยผมกราบขอโทษแม่นะผมเองก็ไม่ได้มีเจตนาจะประสงค์ร้ายอะไรกับแม่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่
อืม อืม
ครับ
ว่าพอแบบเราคุยกันไปแบบนั้นแล้วพอเรื่องมันออกมาเป็นแบบนี้ผมก็จำเป็นต้องดำเนินรายการต่อไปแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็พยายามที่ จะส่งซิกคุณแม่แล้วแต่ว่า คือผมเข้าใจอารมณ์ในตอนนั้นของแม่ซึ่งมันก็ลำบากอะที่
อะฮะ
ไป control ตรงนั้นได้อะไรเงี้ยมัน uncontrol จริงๆอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
ก็เลยกราบขอโทษอะไรเงี้ย
แม่ก็โอเค
แม่ก็โอเคแม่ก็บอกว่าแม่ก็ให้อภัยอะไรเงี้ย
อะฮะ นะฮะ
อืม
เนาะ
โอ้โฮ
นั่นแหละ
อืม
ข่าวแตงโมจะจบเมื่อไหร่
กูตอบไม่ได้
จริง
ตอบไม่ได้ด้วย
นี่ว่ายังเรา
พี่หนุ่มว่าจบแบบไหนเนาะ
ต้องรายงานข่าวแตงโมไปอีกแน่นอน
ก็ตอบไม่ได้เช่นเดียวกัน
ก็ต้องพอวะ
คือพี่เคยคิดว่าพี่จะ move on พี่จะไม่ทำเรื่องแตงโมละ
อา
ค่ะ
สุดท้ายพี่ทำกับโอ้โหแบบเกือบทุกวันน่ะ
อือฮึ
เออ
เพราะอะไรเพราะว่ามันมีประเด็นต่อเนื่องทุกวัน
ไม่ใช่เธอเมื่อวานนี้ทุกคนพยายามหยุดที่จะทำข่าวแตงโมอะ
อ๋อ
เรตติ้งทุกช่องตกหมดเลยนะ
อืม
ตกแบบเห็นได้ชัดเลยนะ
ไม่หรอกมันเป็นเรื่องที่สังคมอยากรู้
ฮะ
ค
เออื
อปัจจุบันนี้คนที่อยู่ในวงการบันเทิงเสียชีวิตเนี่ยมีเยอะไหมก็เสียกันไปหลายท่าน
อืม
แต่เสียชีวิตด้วยเหตุแบบนี้
อืม
ในบ้านเราไม่ค่อยมี
มันไม่มี
ไม่ค่อยมีใช่
เ
อือฮึ
ค่ะ
พราะฉะนั้นน่ะมันเลยทำให้เหมือนกับเป็นประเด็นจับจ้อง
อา
แล้วสองเนี่ยเงื่อนงำมันก็มี
อะฮะ
ถูกไหมฮะคือถ้าเรื่องนี้พี่จะพูดตั้งแต่วันแรกที่ทำข่าวเนี้ยว่าถ้าเรื่องนี้เป็นอุบัติเหตุ
อืม
อือฮึ
มันก็ต้องใช้คำว่าเป็นอุบัติเหตุที่มีเงื่อนง
อาใช่ที่พี่หนุ่มบอก
อืม
ำถูกไหมมัน
ใช่
ครับ
คือต้องใช้คำนี้เพราะเงื่อนงำคืออะไรถ้าเป็นอุบัติเหตุจริงๆแล้วมันมีการแบบให้ข้อมูลบางอย่างอันเป็นเท็จหรือว่ามีการปกปิดข้อมูล ทำไมต้องทำ
อืม
ทำไมต้องปกปิดข้อมูล
ปกปิดเพื่ออะไร
ทำไมคุณดื่มไวน์ไป6ขวด7ขวดแล้วคุณถึงบอกว่าคุณดื่มแค่3 ขวดทำไมที่เหลือต้องไปโยนทิ้งน้ำ
อืม เออ
อา
อืม
คุณขึ้นเรือแล้วคุณไปไหนทำไมคุณต้องไปตกลงกันว่าจะมีการลบภาพมีการอะไรยังไงกันเพราะอะไร
อืมอืม
อ๋อมันมีข้อสงสัยเยอะ
ต่างๆนานา คือข้อสงสัยมันเกิดขึ้นหมดแต่ ถ้าพูดถึงสองมุม มุมแรกให้พี่วิเคราะห์จากคนที่คุยกับทุกคนนะ
เออ
อา
ในทุกๆมุมนะหนึ่งให้พี่วิเคราะห์พี่ก็จะบอกว่า ถ้ามองว่าเป็นเรื่องของ เหตุซ่อนเร้นอำพราง
อืม
ในเรื่องของการเสียชีวิตก็เป็นไปได้
อา
ถูกป่ะคนก็
อาใช่
อืม
มีสิทธิ์ที่จะคิดแบบนี้
ถูกต้อง
อืม
สอง อาจจะเป็นเหตุซ่อนเร้นมุมมืดของตัวเอง
อืม
ยังไงวะ
อืม อืมๆๆๆๆ
เราจะ
save ตัวเอง save ตัวเอง
save ตัวเองอย่างบางคนก็
อืม
อันนี้คือผมไม่ได้ไปกล่าวโทษใครนะบางคนอาจจะต้องโกหกเมียว่าฉันแบบ
อือฮึ
อ๋อเออเออเข้าใจ
อยู่ที่บ้านนู่น
อ่า
อะฮะ
นี่นะไปที่นู่นที่นี่อยู่ดีมาโผล่อยู่ในเรือ
อา อะฮะ
อืม
ฉันแบบกลัวเมาแล้วขับ
อา
ฉันกลัวแบบ ฉันไม่ได้ไปตรวจ
แอลกอฮอล์สารเสพติด
สารเสพติด เพราะเมื่อคืนก่อนจะไปทำอะไรมาหรืออะไรก็แล้วแต่
อืมอืม
อะฮะ
ทุกคนมีมุมมืดเพราะฉะนั้นก็พยายามปกปิดมุมมืด
อืม ของตัวเอง
ความกลัวของตัวเองมันก็เลยทำให้ความสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะมันคือพิเรนจนกลายเป็นพิรุธ
อ๋อ อา
ใช่
มันก็เลยมี
เออ
เออ
เงื่อนงำเยอะขึ้น
มันก็เลยมีเงื่อนงำเยอะขึ้น
มันก็เลยมีเงื่อนงำอืม
แล้วมันก็ไม่ผิดด้วยที่สังคมจะคิดแบบนั้นได้
อืม
อะฮะ
แฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้สี